ตอนเด็กๆ เจ้าแม่ชอบอ่านนิทานเรื่องกระต่ายในดวงจันทร์ให้ผมฟัง นิทานมันเล่าว่า บนดวงจันทร์ มีกระต่ายอาศัยอยู่ในเรือนแก้ว จะคอยเปิดปิดหน้าต่างแต่ละบาน ให้แสงจันทร์ส่องลงมาบนโลก
งั้นมันก็เหมือนกับเราสองคนน่ะสิ คุณรู้ไหม ศศินนะแปลว่าพระจันทร์นะ ส่วนคุณก็เป็นกระต่าย กระต่ายอยู่บนดวงจันทร์ ก็เหมือนกับคุณ ที่จะอยู่กับผมตลอดไป
แต่มันก็คงเป็นได้แค่ความฝันนั่นแหละ เราไม่เหมือนคนอื่นเขา
นี่ เราไม่เหมือนคนอื่นยังไง เราก็แค่คนสองคนที่รักกันธรรมดา
คุณยังไม่รู้จักเจ้าพ่อผม
พ่อคุณต่างหากที่ยังไม่รู้จักผม ผมจะทำทุกอย่างเพื่อให้เราได้อยู่ด้วยกัน เชื่อผมนะ
สลักรักในแสงจันทร์ดูย้อนหลังเต็มๆทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน31และแอป oneD.